คืออะไรอ่ะ อะไรอะยากันยุง
คืออะไรอ่ะ
อ๋อกางเกงในที่ใส่ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ใช้ได้ใช้ ได้ใช้เราอาจจะได้ใช้
ใส่ได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ป๋อมึงแกะไอ้ป๋อมึงรู้ยังว่าของไม้อะไร
โคตรเหี้ย
ของกูอยู่ไหนนะของกูที่มาจากไม้อะ
เฮ้ย เออนี่อยู่นี่นี่
ยอดลองเกตเดี๋ยวนี้ใส่ได้เปล่า
ถ่ายไปด้วยนะ
สายอะไรอ่ะ สายอะไรไล่กลับมาเด็กฟรีใช้ปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาของยอดภูก่อนอยากดูของยอดภูก่อนอ่ะเอ้ยยอดภูลองลองทำดิโอ้ย
ตัวเดียวด้วย
อุ้ยเหลืองเหลืองแน่ยอดภูเหลืองแน่
ไม่รู้เลย
แล้วมันจะแม็กทำเฮียอะไรวะเนี่ย
เอาต่อไปไอ้บูมไอ้บูมเป็นแก้วเพราะไอ้บูมรู้แล้ว
อุ้ย โอ้ยกูกูลืมใส่แปรง เฮียโคตรดีเลย
เนี่ยแล้วกูได้ตังค์ด้วยดิเอา
ของดีเลย ของดีเลยเนี่ยมึงคุยอะไร
โอ้อันนี้ตังทอนครับ
ให้อะไร
มึงเอาให้มันครบร้อยหนึ่งอ่ะ
ให้ให้ตังค์ทอน
เฮ้ยเอาขอขอ
กูได้ กูได้
ขอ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 
ไม่เอา กูจะฉลาดได้เฮีย
เอามึงแก่แล้วเหรอ
เออ
กูน่าใส่ไม่พร้อมเลยว่ะอ้าว
มาครับของผมของผม
ไอ้มิกไอ้มิก
มันได้ใช้ไหมเนี่ยไอ้บู
ไอ้มิก
มันของใช้ไอ้ควาย
ไอ้มิกได้ของไอ้บูม
ดูอาจจะดูเวลาเอาไปดู
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนของกูอีก
เอาเอาโชว์ดูเอาโชว์เอาโชว์กล้องดู
ไอ้เหี้ย
มันเอานาฬิกา
เฮ้ยขอให้พวกเราโชคดีจังเลยว่ะเพื่อน
ดูเวลา
เออว่ะเย้
เอาเอาเอาเท่าไหร่ไหนยไอ้สัตว์
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูโชคดีวะ
กูมีไม้เส้นครับ
โชคดีโชคดีมึงโชคดีมึงโชคดี
มึงดูแม่งให้ตังค์กูด้วยสิบบาท
ทั้งหมดครับ ยอดรวมมึงคิดดู 82 นะครับ
เดี๋ยวรอรอก่อน เดี๋ยวเรา
ห้าบาท
โอ้โห
พออีกหนึ่งแม่งจน
นะห้าบาท
แต่สองเลยเหรอ
อะไรเนี่ย อะไรที่แปดสิบสอง
อันนี้แปดอันนี้ 41 อันนี้ 30 กว่า ค่าถุง 15 บาท
โอ้ถุงต้องเสียด้วยเหรอ
ไอ้มิกเอาไว้ให้ลูกมึงตอนมึงโตอ่ะ
พี่พี่ลองเปิดพี่พีอ่ะ
เร็วไง
กูจะไม่มีวันลืม
ไอ้นี่
พี่ลองเปิดดิ
อะ
เปิดปีใหม่มึงใส่ไปโรงเรียนด้วยนะ
อะแล้วเชื่อไหมอันเนี้ย
เวลเปิดละ ไม่เชื่อ
บอกให้หยิบ กูเป็นคนบอกให้มันหยิบด้วยนะอันเนี้ย
ตอนนึงนะ
เฮ้ย กูจะใส่โรงเรียน ไม่ได้ใส่
ใช่กูบอกให้มันหยิบแล้วไอ้ยอดหยิบอันนี้กูอยากได้แปดสิบบาท
เลยด้วย
เป็นสีฟ้าบ้านมึงไม่มีนี่เหี้ย
มีได้อยากได้แบบนี้
เพียวได้อะไรเพียวได้อะไร
แตกหรือเปล่า
โอ้ย รู้สึกว่าจะเป็นแก้ว
แตกหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ไม่ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วกูซื้อก่อนกูซื้อ
โด
อุ้ยโดเรมอน
ก่อน
โดราเอมอน
กูซื้อก่อน กูซื้อก่อน
เฮ้ยเพราะว่ามันอาจจะมีแก้วอีกแล้วนะ
อุ้ย โคตรดี
อ่ะ ต่อไปใคร ต่อไปใคร เอาคนเดินเอา เอา
แท็กกูด้วยนะ
เอาของไอพี
เอาของพี่พีเอาของพี่พี
ว่าของยี่ป๋อนางใส่แก้วอีกรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยของแม่ง
แต่ว่ามึงอาจจะได้ใช้
ทำไมวะ
กูของแบรนด์เนมเลย ของแบรนด์เนมเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้บูมเก็บไว้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปิดสิไอ้เฮียเขาจะบอกทำไมอะ
เก็บไว้ให้ลูก
แกะไงวะ
แกดิขี่ๆไปเลยเพื่อน
กระเป๋าดินสอกระเป๋าผ้า
ลูกมึงไม่ชอบหรอกมึงดูเชื่อกูแกะเลยแกะเลย
แกะไงอ่ะ
กูยังไม่ชอบเลยไอ้เหี้ย
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เก้าสิบเก้าบาท
กูวันเนี้ยดีสัตว์เลย
อุ้ยได้ใช้อุ้ยได้ใช้
ของเพย์บอย ของเพย์บอยพรีเมียมพรี
ใหญ่ไหมอุ้ยใหญ่อยู่นะ
พรีเมียมพรีเมียม
ขอยาก ขอยาก
เฮ้ยสวยว่ะ
เยเค
เฮ้ยขอ
เยเค
พี่พี
เยเค
พรีเมียม
พี่พี
แรกแรก
แลกกัน
บัตตี้แบร์
พรีเมียม
โอ้ย
มา
มันมีลายดอก
เย
กูก่อนเลยนะ
อยู่ ไม่เอาเลยเอาใช้งานจริงดีกว่า
เฮ้ย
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 เสียอย่างเดียวเป็นสีขาว
กระเป๋าเหมือนกัน
มันมีแค่นี้อยู่เพื่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร กระเป๋าผ้าแต่ของอะไรของอะไร
ของห้า
แปลว่าอะไรอ่านดูกูจะร้องไห้กูอ่านไม่ออก
เมคเมคกูอ่านให้กูอ่านให้กูอ่านให้ขออ่านขออ่านเฮ้ยแบบอ่านดิเหี้ย make it sample make sample
มาแล้วก็ได้ใช้แล้ว
นี่
ดีของดี
ถือว่าขอบใจ
กี่โมงแล้ว
สามสิบห้าช้า
ต้องตั้งเอง
ฝั่งไงวะ
เขาเท่ากันวะเลยสิ
เฮ้ยตรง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 
อันนี้ใหญ่กว่า
อืมเหมือนจะใหญ่กว่านิดหน่อย
ตรงดิตรงยี่ห้า
เห็นไหมมันมึงซื้อเล็กกว่าวะ
มึงสามารถ
พี่ แต่น้องใจไปเลยปักให้หน่อยดิ
กูเห็นแค่นี้ไอ้เหี้ยไม่มีเวลาเดิน
simple โอเค
ไอ้มิก
โอเคถือว่าความหมายดี
ไปไป
เออ
ไปไหมธนาคาร
กูโคตรภูมิใจเลย
ความหมายดี
เอาต่อไปของไม้ต่อไปของไม้
นี่ไงสามสิบห้า
ของไม้อยู่ไหนอะ
เอาเลยสุดท้ายละ
ของไม้
ของไม้อยู่ไหนอะ
ไม้ไม้
ของไม้ของไม้
ไม่น่า
ไหนวะ
กูไม่น่าอยู่สุดท้ายเลยมันไม่น่าแปลกใจเลย
ในนี้อ่ะ เฮีย
มันไม่น่าแปลกใจวะ
เฮีย
เชี่ยรสสัมผัสมึงแปลกๆว่ะ
กลัวแก้วแน่เลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ยเสียงดังป๊อก
เฮ้ย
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 ไอ้
เฮ้ย
อะไรวะ
เหี้ยโอ้โหย
มึงเห็นไหมว่ามีแต่คนได้แก้วไม่มีใครได้
นี่อ่านอ่าน
เออ
กูโคตรอยากได้แก้วไอ้เหี้ย
มีแต่คนได้แก้วไม่มีใครได้
เฮ้ย
กูพีคสุดในงานกู
นาฬิกาเหมือนมึง
อุ้ยอันนี้มาเหรอ
บอกเลยเออ แต่กูว่าของไอ้ไอ้นี่พีคกว่านะ
เอ้าไอ้เหี้ย
กูเหมือนกูจะไม่ได้หยิบอันนี้มา
มึงเป็นคนหยิบมาไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยมันมีอีกมันมีอีก
ของใครเนี่ย นี่หยิบของใครมาเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยของดีกว่า
มันมีอีก
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ได้ใช้ ได้ใช้
ไม้ไม้ผม
เออได้ใช้
แต่หัว
ยาวด้วยเหรอ่ะ
ได้ใช้ได้ใช้
ไม้ไม้ผมยาวด้วยเหรอ
ไม้ได้ใช้
นี่พี่ไม่ได้บูลลี่ไม้ด้วยเวยพี่ไม่พี่ไม่ได้บูลลี่ไม้ด้วยเวย
ไม้ใส่ดีไหม เหี้ย ไม้ใส่ดีไหมไม้ใส่ดิ ไม้อยากพี่อยากเห็นไม้ใส่อ่ะ
เออ
เป็นไงล่ะ
แล้วเหี้ยไม้ได้โคตรแย่กู
มึงใส่มาด้วย
มันต้องเป็นเนี่ยหนึ่งในเนี่ยเนี่ย
คาดหัว
เออ
สี่คนเนี่ย
มึงใส่มาด้วยนะไปโรงเรียนอ่ะ
เออ ไอยอดพูได้ก็หาอีก
เออ
ไอ้เหี้ยมันเอาไว้ทำงี้จริงเหรอเพื่อน
อันนี้น่ารักไงเอาน่ะ
มาไว้คาดผม
ครับผม
เอาเฮ้ยเอาเออ
นี่เหมือนนินจาคน
ทางผิด
กลับด้าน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 
ทาง
จาเอาหมีไว้ข้างหน้า
จ่าพ่อ
นี่ไงอะไร
นี่ไอ้เหี้ยอย่าไปเล่น
ขอบใจมากเพื่อน
พี่ปูผมติด
อันนี้ดูแต่แต่นี้ได้ใช้
เออ นี่ เออเนี่ยได้ใช้อันนี้ก็ได้
โอ้โห นี่แม่งไม่ได้ใช้แน่ๆอะ
เฮ้ยทำไมมันกลับด้านวะ
อย่างน้อยต้องให้แม่อะ
เอาเฮ้ย ถ้าถ้าเกิดโตไปผมยาว
ให้แม่ให้แม่ให้แม่ อยู่ไม่ถึงหรอก
ผมยาว
อยู่ไม่ถึงหมายถึงหมายถึงไอ้เรื่อง
ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ย
กูอยู่ไม่ถึง
กูถือกล้องไม่นิ่ง กูถือกล้องไม่นิ่ง
เออ
มันเป็นกรรมไหมมึงเชื่อกูเนี่ยมันเป็นกรรม
อะไรอีกอะไหน
มันตั้งยังไงเวลา
มันมีฟังก์ชัน
โอ้
ไอ้เหี้ยหมดมุนอยู่อ่ะนี่นี่
ไอ้เหี้ยปัญหานาฬิกาก็ดูแทบไม่ได้ละตั้งนาฬิกาไง
หมุนนี่เฮียมึงเห็นไหม
เราก็ลองหมุนดู